ตอบชัด บัตรสวัสดิการเพิ่มเงินรูดซื้อของคนละ ห้าร้อย บาทอีกรอบจริงหรือไม่ มาฟังกันเลยครับ แต่ก่อนจะไปฟัง ขอให้พี่ๆน้องๆทุกๆท่าน กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปอีกนะครับ ก็คือล่าสุดนะครับ มีหลายคำถามที่ถามมาว่าจะได้รับเงิน ห้าร้อย อีกหรือไม่ เพราะว่าที่ผ่านมาทั้งเฟสหนึ่งและเฟสสอง บัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ไม่สามารถรับสิทธิ์คนละครึ่งได้ก็จริง แต่รัฐบาลก็ได้ให้เพิ่มวงเงินรูดบัตรให้เป็นคนละ ห้าร้อย บาทต่อเดือน ก็ยังดีที่อย่างน้อยไม่ได้โครงการคนละครึ่ง แต่ก็ยังได้คนละ ห้าร้อย บาทต่อเดือน แต่ครั้งนี้คนละครึ่งเฟสสามกำลังจะมา และรัฐบาลไม่ได้พูดถึงเลยว่า บัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับเงิน ห้าร้อย บาทต่อเดือน แล้วทีนี้มีข่าวลือออกมาว่าจะได้เงิน ห้าร้อย บาท ผมก็เลยไปหาข้อมูลมาให้พี่ๆน้องๆได้รู้ว่า สรุปแล้วมันเป็นยังไง สรุปล่าสุดเลยว่าไม่ใช่ข่าวจริงนะครับ เป็นแค่ข่าวลือ รัฐบาลยังไม่มีโครงการที่จะจ่ายเงินเพิ่มให้กับสวัสดิการแห่งรัฐเป็นเดือนละ ห้าร้อย บาทตอนนี้ยังไม่มีนะครับ แต่ถ้าในอนาคตจะมีหรือไม่มีอย่างไร ผมจะนำข้อมูลข่าวสารมาอัปเดตให้พี่ๆน้องๆอีกทีนะครับ ท่านผู้ชมหรือพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่มีปัญหาสงสัยเกี่ยวกับข้อมูลทางรัฐบาล เรื่องอะไรก็แล้วแต่มาคอมเมนต์ไว้ใต้ร่างนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะนำปัญหาและข้อมูลของทุกๆท่าน มาหาข้อมูลให้ตามที่พวกท่านสงสัย และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารข้อมูลเกี่ยวกับรัฐบาล ให้กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องนี้ไว้นะครับ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปที่จะมาอัปเดตให้ทุกๆท่านได้ดูนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ